อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับ มาถึงทุ่งนาลุงพลแล้ว มาแล้ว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 นะครับ ทุกคนครับ มาถึงทุ่งนาลุงพลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แอดมานะ เอ้าเมื่อนี้คือเงียบกันเลยมิจีเรียอยู่นะครับ เป็นจังได้นะฮะ ย่างไปเบิ่งดูเขาอยากเห็นหยังกันอยู่ ลุงพันยกแล้วเหรอบ่ให้ยกซอยบ่ แล้วเหรอบ่ เอานี่ก็ต้มมัดกินก่อนเนี่ยเอาห้องท้อง โอ้มาสาโพดมาสิยกขยะซอยอยู่ เพิ่นไปไสกันหมดดิเพิ่นจีรีอยู่ดิ ทีมสั่งเฮาไปไสหมด เอา
ขอบคุณหลายๆท่าน
เอาไปสองอันเลย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กินห้องท้อง
ครับ
เออ ครับผมลุงพันเก็บขยะ เออ
เดี๋ยว
อันนี้เรียกไอ้น้อยพ่อให้ยกให้จับให้บาซอยกระบอกให้เด้อ
ครับผมได้
เออเออมีแนวในสีใส่ให้ซอยกระบอก เอาข้าวต้ม
ยินดีครับด้วยความยินดี
มาตอนพี่ตอนน้องครับ
แต่พอดีตอนเช้าเขายกพากันเห็ดตั้งแต่เช้าแล้วนะ
โอ้ผมมาสวย <laughs> นะฮะ สวัสดีครับลุงกิมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับลุงฟื้นครับสวัสดีป้าไทยบ้านนะครับ โอ้หัวตังมาหอดครับผม นี่ครับ
สวัสดี
ผมก็เอามาฝากลุงจิมมี่ครับผม นี่ครับขนมข้าวต้มครับเห็นลุงจิมมี่ชอบกินกล้วยครับผม
นี่บอก
ลุงกิมครับ คือเย็นซ่าครับผมในสมือเนี่ย คือเหินทางกันแท้
ไปทางเลย ยอดวิวผม ยอดวิวไปขึ้นน้ำเจ้าก่อน
คือเหินทางกันแท้ลุงจิมเนี่ย ผมเอามาให้ลุงจิมเลยเนี่ยแต่พี่เห็นน้องยูทูบเบอร์แล้วตัวเนี่ย
โอ้ยเข้าพื้นรับเลย
ลุงฟื้นรับ
มาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
นี่ครับเป็นที่ระทึก
เพราะว่าถ้าผมรับเดี๋ยวมันจะเป็นการรับสินบน
ครับ นะต้มมาใหม่ๆครับ
เดี๋ยวพวกเรามาก็จะมากิน
เนี่ยข้าวต้มมัดนะครับมาแจกนะ
ข้าวเที่ยงไม่ได้กิน
หมู่บ้านนี่ตัวแม่มาต่อยมันบอกว่าเอากล้วย ไปให้แม่ พ่อข้าวต้มมาสู้กินยังแล้วมานะครับก็เลยจัดการให้เรียบร้อยหมดเลย ครับผม นี่แหละ
วันนี้นั่นคือเอาดินอยู่คือบอเมื่อให้เราเลยนะ
โอ้ย แต่ว่าเราไปห่อเองเนี่ยเรามีแค่คายของเราตอนเรามี เออแต่ว่าต่อกล้วยต้องได้เท่าเนี่ยไปให้
เรามากิน
พอกัน เราจะได้แบบ ได้กินข้าวต้มมัดผลผลิตจากกล้วยทุ่งนาลุงพลนะครับ โอ้หันหลังให้หันหน้าให้กล้องให้แน่เจ้าก็ได้ หันหน้าใส่กล้องแน่
กี่ได้
ตั้งแต่เป็นคนดังมากนี่ก็ให้พี่น้องได้เห็นหน้าเห็นตาว่าลุงจิมมี่นี่เป็นหน้าตาจังไหนอยากให้เห็นเลย
ดังไพ่บ่
ตั้งแต่ไปจับจองที่70ไร่มากบอกว่าเนี่ยทำเลทองไม่เอาแล้วเป็นไง
บอก
ทำเลทองไม่เอานะ
นั่น
เอาที่70ไร่
ไปดีกว่า หาสั่งประเด็นอีกแล้ว
นะฮะ
ไอ้เงินสิซื้อกินมาม่ากับบ่มีแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานนี่นะคนอันนี้เด้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาส่งก๋วยเตี๋ยวหมู่บ้าน เป็นเจ้าของที่70ไร่ตรงข้ามทุ่งนาลุงพลนี่เด้
อ่า
เออ ลุงจิมมี่ก็ปฏิสัมพันธ์แล้วขอเบอร์โทรศัพท์มาแล้วนะฮะ
กินอย่างนี้ก็ต้อง
มันตอนพ้นอยู่ถนนน่ะบ่
เออโอ้เห็นถอนหุ่นมั่นตัวป่ะ เมื่อเช้าเขามาเอ้าเพิ่นน่ะเพิ่นก็จะถอนหุ่นมั่นอยู่เจ้าของที่70ไร่น่ะเพิ่นก็มาตัวมือจะได้
นี่เลยดิ
โอ้อย่าไปซ่อมมันก็ได้สนะ
เฮาก็ซื้อจากแถวนี่เราไปสุด
ฮะ
ข้างหน้า
ไปสอบเบิ่งเลยเขากำลัง
อ้าวใครมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างทำเลทอง
ทำเล
จองเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง จะพัฒนายังไงต่อไป
เออเหรอคะ
ไม่ใช่บ้านนี่
อ้าวลุงฟื้นก็มีสหายแล้วแต่เอาโอ้เลี้ยงหมาเลี้ยงหมามาอีกเอามาใหม่อีกตัวบ่เนี่ย
มาใหม่อีกแล้ว
ไอ้ตัวนี้มาใหม่บ่เนี่ย อ้าว
เพิ่งเห็นมื้อนี้แหละ
เพิ่งเห็นมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าที่นี่อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะ
มาใหม่อีกตัวนึง
มาใหม่อีกตัวแล้วนะครับ สิมาอยู่นี่เลยบ่สัมผัสมาก่อนเอาไปแล้วอาย <laughs> โอ้นะนี่ฮะนี่ฮะ ก็ลุงฟื้นก็ให้อาหารหมานะฮะ
โอ้เนาะ
ครับ
เจ้าจะไปนู่นบ่
เออก็ไปพุ่นแล้ว
เขาจะลงหนองบ่ ฮะ
อ๋อ
รถได้กินข้าวต้มนี่เรา
นี่ฮะเคซี่ก็ รถไปจอดอยู่ที่เดิมนะครับ ตรงทำเลทองของเคซี่
ซี่ไปจอดอยู่ที่เดิม
ครับนั่นเป็นที่ประจำเลยเนาะ
ไปซ้าย
เป็นที่ประจำของเคซี่เลยนะครับ ตรงนั้นนะฮะพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะถางหยอกถางหญ้าเรียบร้อยแล้ว นะ
วันนี้หนูได้จอบมาด้วยหนูก็จะไปหาเสียงหญ้าทางไหนบุ
โอ้เอาจอบพะน้ำ
ไปซื้อมาเมื่อนี้เลิศที่ยังนี่
เอาซื้อจอบใหม่มาเลยบ่
ก็ซื้อใหม่ มันไม่ใช่เสียมมันไม่ใช่จอบมันจะเป็นแปรๆนึกออกไหม
อ๋อเป็นแปรๆก็ซื้อบ่คืออันนั้นบ่
ไม่
บ่ อ๋อ
แปร
ทางออกไปต้อนเนาะให้มีพื้นที่กว้างขึ้นเนาะ นะก็จะได้เป็นที่ประจำของเราตรงนั้นเลยนะทำเลทอง
ไม่ประจำใครจอดก็ได้
อ๋อ
ดูสิซื้อไปอันทางนาห้องนุพร้อม
บ่ เออ ครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้อง ลุงพลเราก็ไปผลทั้งวังเยี่ยมพุ่นนะยินข่าวนะครับมาบ้านเพิ่น
จะเฮากับสแตนบายอยู่นี่ล่ะ
นะฮะ มาครับสวนทางกันหน่อยนึงเมื่อกี้ ก็สวนทางกับสั่งพวกเมื่อกี้ครับรถออกไป ครับแอดชิดสวนทางเพิ่นเมื่อกี้
ด่างหรือลายหรือหน้า
ผมว่าแล้วลุงจิมมี่อยู่ที่ไหนก็จะมี นะฮะเพื่อนๆ สี่ขามาอยู่ด้วย ลุงจิมนี่ชอบหมาเนี่ยผมว่าหมาชอบลุงจิมนะ สนุกชโลกับ สี่ขา
ฉันนี้มีแต่หมาพาไปจะเดินไปไหนมีหมานำ
จริงๆ
เอ้า มีสาวมาหาใคร
สวัสดีค่ะ FC ลุงพลป้าแตนค่ะมาหาลุงพลค่ะ
อ๋อไม่ได้มาหา
เนี่ยลุงจิมมี่ ทำเลทองของคุณเนี่ยนะฮะเขาอยู่ติดกับของลุงจิมมี่อยู่ตรงนู้นน่ะเห็นหรือยัง
หยังอีกทำเล่ท้องหยังอีกไปเสียหย่ายอมหนึ่งกับทำเล่ท้อง อย่า หามาม่ามาให้ไม่อยากได้มาม่า อยากได้แต่ยำยำ
ที่จอดรถ
นี่ครับสาวมานะวันนี้มี ให้กำลังใจนะ
เพิ่นเตรียมจอบมาแล้ว เพิ่นว่าสิเสียต่อมาให้ฮอดเจ้าเนี่ยเพิ่นว่าเจ้าโอเคอยู่บ่
ภารกิจ
ผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับหาเรื่องหมดเรื่องมากกันสนุกสนานครับพี่น้องเป็นคอนเทนต์เนาะ
สนุกสนานพูดหน่อยสนุกสนาน
สนุกสนานนะครับอย่าโอ้ยนะ อะไรอะไรกันมากมายครับ
ไม่เข้าใจว่าเราแค่สนุกสนานสามัคคีชุมนุม พวกเราเรามา
ชุมนุม
ต่างภูมิใจรัก
เขาค่ายลูกเสือ
สมัครสมาน อย่างต่อ
ล้วนมิตรจิตชื่นบาน
สรานเรื่องอยู่ทุกผู้ทุกนาม
เขตที่นะครับ
ความกลมเกี่ยว
เพิ่นกะ
เป็นใจเดียว
ทุ่งนาเนาะ
เสิร์ชสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเฮ็ดสมได้
จะเสสมได้เพราะว่ายกอันนั้นไปหน่อย
สามัคคี
ยกไปยกไป
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศเป็นชูเชิด ศาสนาเอา โอ้โหมาถึงก็ใช้เลยนะโอ้ย เดี๋ยวนะ คำว่าฮักเกิดอยู่ที่ใด เกิดกับใครมันบ่สำคัญ
เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
เราจะอยู่
ก็
นั้น
นายนอกคน เก็บขยะไว้ไปทิ้งนะทุกคน แล้วก็จะมีไปทุ่งนาลุงพลเนาะวันนี้แอปนาก็มาถึงก็ไม่เจอใครเดี๋ยวจะตามไปที่บางเยี่ยมนะครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้